แล้วก็รีวิวของที่ได้มากันในวันนี้กันนะคะ ก็โอเคนะคะเดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ของที่ได้มาในวันนี้มีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นกระต่ายของไดโซนะคะ สาขานี้ไม่มีหมีนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาค่ะ นี่นะคะนุ่มสลูชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นบันของไดโซค่ะ เป็นแพ็กเกจนะคะ ก็นุ่มสลูค่ะ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นเต้าหู้ค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะพัสดุกันนะคะ ก็พัสดุนี้นะคะมาจากร้านปอม underscore ปอม squishy นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ส่งแบบรอลงทะเบียนนะคะ หรือรอทบก็ได้เนาะ แล้วก็ค่าส่ง สิบแปด บาทนะคะ เป็นกล่องไซส์ขนาด O หรือศูนย์แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะ คือกรรไกร เอ้ย คัตเตอร์มันอาจจะเหลือน้อยเนี่ยนะคะ คือไม่ได้ใส่นะคะ อย่าลืมเนาะ นี่ก็จะเป็นเชือกมันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ แกะกันเลยค่ะ คือก็ตื่นเต้นอยู่นะคะ รอค่อนข้างนานเลยนะคะ พัสดุนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแตนแตนโอ้โห นี่ค่ะ เป็นของที่เราสั่งนะคะ เดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยนะคะ เป็นใบแบบนี้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นขนมคุกกี้แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็เคยรู้จักนะ ก็ของที่เราสั่งมานั่นก็คือนี่เลย เป็น Italian Bread ของชวานะคะ ตอนแรกเราสั่งเป็นสีน้ำตาลเข้มก็เลยไปเปลี่ยนนะคะ สั่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาบีบกันเลยเนาะ คืออันนี้เป็นไซส์มินินะคะ ซึ่งแบบว่ามัน slow มากอ่ะ เราชอบมาก คือปลื้มมาก โอ้ my god slow แล้วก็มันใหญ่กว่าที่เราคิดนะคะ ที่เราคิดมันมันจะเล็กๆเนี่ยประมาณนี้เลยที่เราคิดนะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ ใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่มันก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ใหญ่อยู่นะนี่นะ ลองเทียบกับอันนี้ดู ลองเทียบกับสกุชชี่เต้าหู้ดูก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ นี่คือน่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นแท็กค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้แพรก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ